องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพัฒนาประสิทธิภาพการเรียนการสอนภาษาอังกฤษตามแนวธรรมชาติสำหรับโรงเรียนในสังกัดเพื่อเตรียมความพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียนเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการเรียนการสอนภาษาอังกฤษตามแนวธรรมชาติสำหรับโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตณห้องประชุมโรงเรียนอบจ.บ้านตลาดเหนือวันครู สองพันห้าร้อยสอง โดยมีนายอวยพรสกุลตันผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตลอดจนผู้บริหารคณะครูโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมสำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนภาษาอังกฤษมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเติมเต็มศักยภาพเพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ให้นักเรียนได้จัดเนื้อหาสาระจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียนโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลฝึกทักษะกระบวนการคิดการจัดการการเผชิญสถานการณ์จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงฝึกการปฏิบัติให้ทำได้คิดเป็นทำเป็นพร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สอนสามารถจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมสื่อการเรียนและอำนวยความสะดวกเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และมีความรอบรู้สามารถพัฒนาเพื่อให้นักเรียนและครูโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตให้เพิ่มขีดความสามารถในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในการนี้กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นผู้วิจัยและพัฒนาเพื่อศึกษาสภาพปัญหาความต้องการแนวคิดกลยุทธ์การพัฒนาประสิทธิภาพการเรียนการสอนภาษาอังกฤษรวมทั้งดำเนินการสื่อสารสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดแนวทางหลักสูตรภาษาอังกฤษและแนวธรรมชาติให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องตลอดจนดำเนินการพัฒนาด้านการเรียนการสอนและประเมินผลโครงการโดยมีคณะครูที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบห้า คนจาก ห้า โรงเรียนคือโรงเรียนอบจ.เมืองภูเก็ตโรงเรียนอบจ.บ้านทลาดเหนือโรงเรียนอบจ.บ้านนาบอนโรงเรียนอบจ.สาธิตรวมพัฒนาและโรงเรียนอบจ.บ้านไม้เรียบซึ่งมีระยะเวลาดำเนินการ เก้า เดือนตั้งแต่มกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยการพัฒนาโครงการดังกล่าวจะมุ่งการพัฒนาศักยภาพการสอนของครูการพัฒนาวิธีการสอนการพัฒนาสื่อการสอนการพัฒนาเครื่องมือครูและการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนผ่านกระบวนการฝึกอบรมเข้มการนิเทศการสอนการทดลองสอนการเข้าข่ายการเรียนรู้และให้คำปรึกษาผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตขอขอบคุณคณะครูทุกท่านที่ให้ความสนใจ กับโครงการนี้เป็นอย่างยิ่งทางผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูที่มาร่วมอบรมและมั่นใจว่าความรู้ที่ทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนำมาให้ทุกท่านจะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอนทั้งส่วนตัวคุณครูเองและสำหรับนักเรียนทั้งนี้การเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งถ้าเปรียบเทียบภาษาอังกฤษของประเทศไทยในกลุ่มอาเซียนเรายังด้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมความพร้อมนักเรียนของเราให้ก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนแต่ทั้งนี้ถ้านักเรียนเราพร้อมแต่ยังไม่เตรียมคุณครูนักเรียนก็มีความพร้อมไม่ได้ดังนั้นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดรวมกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการพัฒนาคุณครูให้สอนเด็กเพื่อก้าวไปสู่ความรู้ที่มีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอนาคต
ผมคิดว่าการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการเรียนเนี่ยภาษาอังกฤษตรงนี้สำคัญมากนะครับ เรามักจะกล่าวว่าเราต้องเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน แล้วการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนั้น ภาษาเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ในอาเซียนนั้นถ้าเปรียบเทียบภาษาอังกฤษนะครับ ของประเทศไทยในกลุ่มอาเซียนแล้วเราด้อยที่สุด นะครับเพราะฉะนั้น เราคงต้องเตรียมความพร้อมนักเรียนของเรานะครับที่จะ ก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียน แต่ถ้านักเรียนเรา พร้อมแต่คุณครูนะครับเรายังไม่ เตรียมคุณครูเราเนี่ยนักเรียนก็มีความพร้อมไม่ได้นะครับเพราะงั้น โครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตทำในวันนี้นะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับในการพัฒนาคุณครูนะครับเพื่อจะสอนเด็ก ทั้งหลายนะครับให้ก้าวไปสู่ ความรู้ที่จะมีความพร้อมในอนาคตที่เข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ในขณะนี้ประเทศต่างๆ เช่น เวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย มีหลักสูตรการสอนภาษาไทยแล้ว สำหรับเราในตอนนี้ก็เริ่มต้นด้วยภาษาอังกฤษ ส่วนในอนาคตอีกไม่นาน เราก็จะต้องเตรียมภาษามาเลย์ ภาษาจีน เพื่อให้ก้าวทันโลกในอนาคต นอกจากนี้เราอาจจะต้องศึกษาภาษาพม่าด้วย เพราะตอนนี้แรงงานต่างชาติส่วนใหญ่เป็นพม่าแทบทั้งสิ้น ฉะนั้นการก้าวไปสู่การแข่งขันในระดับเวทีนานาชาติ ภาษาจึงเป็นเรื่องสำคัญ และตนเองก็ภูมิใจว่าผู้อำนวยการโรงเรียนทุกแห่งในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมีความพร้อมและยินดีที่จะพัฒนาคุณครูในสังกัดให้มีความก้าวหน้าและพร้อมที่จะให้ความรู้แก่นักเรียนนายไพบูลย์กล่าวอีกว่าทุกครั้งที่มาเยี่ยมโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรู้สึกภูมิใจในทุกโรงเรียนเพราะสามารถพัฒนาการเรียนการสอนพัฒนาคุณครูให้มีความขยันเสียสละและมีจิตอาสาที่จะดูแลนักเรียนเหมือนลูกหลานของเราเองคุณครูหลายท่านส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลานอกราชการสอนนักเรียนซึ่งนั่นคือที่มาว่าทำไมโครงการครูสอนดีจังหวัดภูเก็ตจึงได้รางวัลที่หนึ่งของภาคใต้และติดอันดับหนึ่งในห้าของประเทศไทยซึ่งนี่เป็นความสำเร็จที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ทำงานร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนและต้องขอบคุณที่สามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับลูกหลานของเรา อย่างไรก็ตามในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีนักเรียนที่มาสมัครเข้าเรียนโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตโดยทุกโรงเรียนมีจำนวนมากกว่าปริมาณที่รับได้ทั้งสิ้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าเรามีประสิทธิภาพในการพัฒนาเด็กจนกระทั่งผู้ปกครองได้เห็นความสำคัญว่ามาเรียนโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตแล้วลูกหลานจะสามารถก้าวสู่เยาวชนที่มีอนาคตก้าวหน้าทั้งนี้จึงถือเป็นความสำเร็จของพวกเราทุกคนในการนี้จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณครูทุกท่านที่มารวมอบรมจะได้รับประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอบคุณทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอาจารย์ผู้สอนที่มาให้ความรู้ซึ่งเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งที่เราจะทำให้จังหวัดภูเก็ตพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียนเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวทางด้านนายณัฐนวัฒน์ ชีวัฒนากูลหัวหน้าโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการเรียนการสอนภาษาอังกฤษตามแนวธรรมชาติของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเปิดเผยว่าการเรียนภาษาอังกฤษตามแนวธรรมชาติคือเริ่มต้นจากการฟังและพูดเช่นเดียวกับที่เราเรียนภาษาไทย
ครับการเรียนภาษาแนวธรรมชาติคือเราจะเริ่มต้นจากการให้เด็กเนี่ยฟังแล้วก็พูดก่อนเหมือนที่เราเรียนภาษาภาษาไทยเนี่ยเราจำลองวิธีการภาษาแนวธรรมชาติเราเรียนภาษาแม่เนี่ยเด็กขวบสองขวบเนี่ยไม่ต้องยังไม่ได้มานั่งเรียนกอไก่ขอไข่ เด็กก็สามารถที่จะพูดได้แล้วเพราะว่าพ่อแม่เนี่ย
ตอนนี้นะครับ เอกสารที่ผมแจกไปให้สำหรับโรงเรียน
พูดให้เด็กฟังจนกระทั่งเด็กสามารถที่จะ
หนึ่งชุดนี้นะครับ
พูดออกมาเป็นคำๆได้พอเด็ก
ช่วยทำความเข้าใจกันว่าจากที่พวกเราคุยกัน
พูดได้ แล้วเด็กค่อยมาเรียนตัวอักษรเด็กก็จะเรียนเร็วขึ้น
ผมจะยกร่างมาเป็นเอกสารนี้จะปรับปรุงแก้ไขหรือเสริมเพิ่มเติมอะไรบ้าง
พอเด็ก สามารถพูดได้ แล้วเด็กอ่านได้แล้วเด็กค่อยมาเขียนเพราะฉะนั้น stage เนี่ย
นะครับ เสริมเพิ่มเติมอย่างไรบ้างถ้าเสริมเพิ่มเติมหรือขีดค่าตัดออก
จะเริ่มต้นจากการฟังพูด แล้วก็ฟัง แล้วค่อยไปอ่านเขียนทีหลังซึ่งมันจะ
ข้อความนั้น ก็เขียนในนี้ได้เลยในชุดนี้ได้เลย
มันจะไม่เหมือนกับที่ประเทศไทยเรียนประเทศไทยเราจะเริ่มเรียนจาก
แล้วก็ลองอ่านให้สมาชิกฟัง
เอ บีซีอ่านเขียน
ส่วนของชุดนี้เดี๋ยวรอปิ้นนิดนึงนะครับรอปิ้นนิดนึงมีปิ้นซ้ำมาอีกอัน
แล้วก็คิดว่าเด็กจะพูดได้ เด็กจะพูดไม่ได้
ดังนั้นเราจะใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีในร่วมพิจารณาในเรื่องนี้กัน
งั้นการเรียนธรรมชาติเนี่ยเราจะเรียนกลับกัน โดยเราจะอิง
นะเชิญครับกลุ่มไหนเสร็จเร็วได้กลับมาก่อน
<coughs> ทักษะการเรียนเนี่ยจะอิงทักษะพหุปัญญาว่าการเรียนการสอนเนี่ยจะต้อง คำนึงถึงความสามารถของเด็กในปัญญาเก้าด้านว่า คนบางคนเนี่ยเรียนต้องใช้ภาพคนบางคนต้องฟังคนบางคนจะต้องมีการทำกิจกรรมงั้นกิจกรรมของเราเนี่ยจะหลากหลายตามพหุปัญญาเก้าด้านโดยดึงทักษะที่แต่ละคนเนี่ยเข้ามาใช้ แล้วการเรียนธรรมชาติเนี่ยเราจะเรียนโดยใช้ brain based learning ซึ่งจะใช้สมองเป็นฐานซึ่งเด็กๆเนี่ยจะเรียนคำศัพท์เรียนกิจกรรมผ่านกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในห้องเรียนกิจกรรมนอกห้องเรียนแล้วก็เด็กจะเรียนรู้คำศัพท์ sit down stand up โดยที่ไม่จำไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งท่องศัพท์ แล้วพอเด็กโตขึ้นแล้วเด็กจะสามารถสื่อสารได้เอง นะครับโอเคในธรรมชาติคือหนังสือจะต้องเป็นหนังสือที่มีภาพมีความเข้าใจเด็กสามารถเอ่อเขาเรียกว่าฟังพูดได้เนี่ยเด็กยังไม่รู้ตัวหนังสือเนี่ยเด็กสามารถเอ่อ เขาเรียกว่าเราสามารถประเมินเด็กจากภาพจากสิ่งกิจกรรมต่างๆได้ แล้วก็จะต้องมีกิจกรรมเกม มีเพลงเพื่อสอนเด็ก โดยที่เป็นเพลงที่เด็กสามารถเรียนรู้ร่างกาย เรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบๆตัว โดยที่ไม่จำเป็นยังไม่ได้ท่องศัพท์ แล้วก็มี flashcard นะฮะ มีหนังสือนิทาน แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้กับเด็ก แล้วก็จะมีเรื่องเทคโนโลยีในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่มาช่วยครูในการออกเสียงในการให้ให้เด็กเข้าใจกิจกรรมต่างๆ ถึงจะออกมาเป็นโครงการ Natural Approach ได้ นะครับ